ข้าวราดแกงอีกร้านหนึ่งครับที่อยู่ที่ เดียนเบียนโฟครับร้านข้างถนนนี่ครับธรรมดาธรรมดา ผมก็กินอย่างนี้ครับ คุณไม่ได้ไปไหนกินง่ายๆอย่างจานเนี่ย เป็นข้าวราดหมูแล้วก็ เอ่อ เต้าหู้แล้วก็เป็นเครื่องในผัดกับผักกาดดองเนี่ยอย่างจานเนี่ยเขาขายอยู่ที่ สามสิบ เอ่อยี่สิบ ยี่สิบพัน ใช่ป่ะยี่สิบสี่สิบห้าบาทอ่ะ สามสิบพันสี่สิบห้าบาทก็คือขายอยู่ที่ บาร์บาร์เหมยหงินนะครับ ก็กินผักตัดนิดนึงครับ อืม
<laughs>
อืม
Ok ok.
Không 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 video không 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 có ớt.
Không có ớt à?
Ừ, ớt có.
Ớt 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 ớt, ớt đây.
Có ớt nhỉ? À, cảm ơn cảm ơn.
Rồi rồi.
Ừ.
Anh là người Hàn hay gì?
Người người Thái.
Người Thái à?
Người Thái, ừ.
Thái Lan.
Người Thái Lan.
Thái Thái Lan mà biết uh, tiếng Việt Nam xoáy phết rồi nhỉ?
Tiếng Việt một ít.
<laughs> Biết một ít.
Tôi học tiếng Việt.
Thái Lan.
Ừ, น่ากินครับ นี่ครับแล้วก็กินนี่ครับเป็นเต้าหู้ครับผมชอบกินใส่พริกมันก็จะอร่อยนะครับ อย่างนี้ครับกินกับเต้าหู้ อร่อย ส่วนใหญ่ชอบกินข้าวมากกว่าเพราะว่า เพราะว่ากินกับ เฝอแล้วไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะกินข้าวให้อิ่ม คุณเคยกับการกินข้าวครับ แต่ขอให้มีพริกเถอะจะอร่อย อร่อยนะ อร่อย ไม่ผิดหวัง ดีไหมเป๊ะไหม
เฮ้ยพี่เงยขึ้นมาหน่อยเออ ผมมีเฝอแล้วนะคราวนี้
ลูกในบ้านก็หนอบด้วย
โต๊ะพี่พริกเหลือไหมผมขอพริก
เนี่ย
ใจเจ้า
เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ากินอาหารแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับ
นี่ที่สวยครับ
ก็ตกอยู่ที่มื้อละประมาณ
กำลังจะกิน
สี่สิบบาท ห้าสิบบาทแล้วกันสามอย่างนะครับ
ช้อนที่นี่ชดชดน้ำซุปสะใจแน่ใหญ่มาก
อืม อืม หมูอย่างเงี้ยชอบครับ คล้ายๆหมูหวานแต่มันไม่หวานอร่อย อืม
Nước tôm
อืมอร่อย
Đấy, mười ba mươi nghìn đấy à?
น้ำซุปมันออก จะหวานก็ไม่หวานเค็มก็ไม่เค็ม
หมูอร่อยมาก
ลื่นเลย
หมูพะโล้อร่อย
Ngon một cái này nó còn con bé luôn chút sữa. Vừa có một phút của nó thôi. Có ba bánh một ngày đây này. Quê dưới quê lên đấy. Nó đi bán
อืม
đi bán cái gì mà đẹp
อืมครับเอิมมีซุปให้ด้วยครับ
Xinh nhỉ?
ที่ผมชอบคือตัวนี้
Bên trong rồi.
อย่างอาหารเวียดนามแบบปกติเขากินกันอย่างนี้ แต่อาหารเวียดนามที่อยู่ในไทยเนี่ย หายากนะครับ
Cô thấy không thấy công an vào.
อืม เรื่องสะใจครับพอกัน